ก็สวัสดีทุก คนด้วยนะ
Let's go let's go
วันนี้ก็อยู่ใน Sugar City อย่างเช่นเคยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
เดี๋ยวค่อยไปดูที่นู่นก็ได้แต่ที่รถเลย
ก็จะไป
ขึ้นมาขึ้นมาจาก
เล่นกิจกรรมในเมืองนะเขาก็เอารถทัวร์มารับผมนะ
ไปไหนกันครับเนี่ย
ขึ้นมา
เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลนะ
ไปกิจกรรมครับ
ตอนนี้ไปไหนกันครับ
น่าจะเป็นกิจกรรมแข่งเจ็ตสกี
ในกิจกรรม
กิจกรรมครับ
นะ เดี๋ยวรอเขาขับไปกัน
บอก ขึ้นมาขึ้นมา
มันบื้อ กัน
ผมก็ได้ทำการนั่ง
<laughs>
รถบัสอย่าง VIP เลยนะฮะ
คนบื้อๆแบบนี้
ขึ้นมา
สัก10 คน
รถบัส VIP จะ
พอดีกันอ่ะ
อะไร
ตัวดีตัวดี
ไปละรถบัส ได้ออกเดินทางไปแล้ว
พูดได้กับพีทอ่ะพูดได้พูดแกล้งได้ใช่ไหมพีท
โอเค
ถ้าพูดไม่ได้เจอ
เราแข็งแรง
โอ้
โอ้
ย
สุดยอด
คนขับเป็นมะเนี่ย
ไปแบบ
คนขับเป็นมะเนี่ย
ดิจิตอลได้ปะ
ไม่น่าถึง
รถบัสก็กำลังเดินทางไปที่จุดเล่นกิจกรรมนะฮะ
ใจเย็นๆรถไหว
ไปแบบบ๊อบบ๊อบ
ตอนนี้ แล้วก็ค่อนข้าง อืดพอสมควรนะฮะ รถบัสเรา อืดมากๆนะฮะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เลือดใครมาแปะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้าย
นครชัยแอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ไปโรงพยาบาล
โอ้ว้าวจัด
ไปแนวก่อนนะคะ
ไม่ต้องแล้วไปเถอะ
คันนี้ซูก้าชัยแอร์ใช่ไหมครับ
ดูแหลกอ่ะ
อยู่ในซูก้าชัยแอร์นะ
เอ้ย รถอยู่กับพี่ครับ
ว่า
จริงเอารถมาได้แต่ว่านั่งรถนี้มาก็ดีเหมือนกัน
ฮะ ขอกันกำลังขี่รถพาไปอยู่
ไม่เปลืองน้ำมันดี
ลงไปยังไงลงไปพร้อมลุง
รถกระตุกจังวะ
ไหนอะหนู ตรงนี้เปล่า
อยู่ไหน
ใช่เหรอ
อยู่ไหน
ไม่ใช่
หลงหรือเปล่า
ซื้อไปขับขี่
เยี่ยมเยี่ยม
ตรงนี้เหรอครับ
<laughs>
นายกกูหลงวะเนี่ยไอ้เหี้ย นายกหลงวะเนี่ยนายกหลงวะเนี่ย
มาผิดคันไหมวะ
ถูกปะนี่
มาผิดเนี่ย
เอ้ยมันมาได้เหรอ
กุ้งขับเลย
เอ้ยนายก
เริ่มแบบที่
โอ้
โอ้ อย่างนี้เลยเนี่ย
ก็เคยมาให้ตรงนี้
ซูก้าใช้แอร์ขับเงี้ยเนี่ย
ไม่ตรงบอกอยู่ตรง ตรงไม่เรียนเลย
ว้าไปก็จบครับไม่ยุ่งยากอะไรหรอก
ถอยได้อยู่ถอยเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ เอา
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถสิ ขึ้นรถ
แย่รอดไหมเนี่ย
อ๋อรถเสีย เรียบร้อยรถติด รถติด
ไปดีนายก นายกรอดปะเนี่ย
รถติด ลงรถนะครับรถพังแล้ว
โอ้อะไรครับนี่
ต้องไปเข็นไปเนี่ย
จะได้แข่งไปดีอ่ะ
รถพังแล้ว
ไป
รถพังแล้วลงรถเลยครับรถพังแล้ว
งั้นว่ายน้ำไปนะ
อะไรครับเนี่ยนายก
เหยียบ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 
ลงรถเลยครับลงรถเลยครับ
ปลาแห้งมาเรียกฮัลโหลนี่ไม่ใช่ปลาแห้ง
คุณตำรวจลงรถ ใช่ไหมล่ะ จ๋า
เอา ล่วงไปไหนเนี่ย กิจกรรมไปทางไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงไหนลุง
อะไรซูก้าแชร์ ซักเกอร์อยู่ปะ ซักเกอร์
เราอยู่ฝั่งไหนกันล่ะ
ลงนี่เหรอ ตรงนู้นเลยชิบหาย ตามมาตามมา โอ้โหมึงจะแข่งเก็ตสกีอะไรครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยมาแข่งเก็ตสกีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว่าน้ำไปก็หมดแรงแล้วครับ ซูก้าแชร์ไปไม่ไหวจริงๆซูก้าแชร์เนี่ยไม่ได้เรื่องจริงๆ ซูก้าแชร์ปล่อยให้ ลูกค้า นั่ง ว่ายน้ำมา ซูก้าแชร์ ตามขึ้นมาเปียกมาแล้ว ไข่ชื้นละ ลำนี้แล้วกันในเฮียใกล้ๆ อ้าวเฮีย ชนมัน ถอดเสื้อแม่งเลยสัส อยู่ต้นๆเนี่ยอยู่ต้นๆเนี่ย โอเค ยังอยู่ต้นๆเลยนะ โอเคเราจะแข่งจากนี่ไปจบที่ ช่วงบนนะ ก็ไกลอยู่นะ แล้วขวาที่หนึ่งนะ รอ เส้นทางก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู
นะคะ
นะ เส้นทางการแข่งนะ ต่อให้เลยฮะ เราต่อให้เลย เดี๋ยวเราออกหลังๆ เดี๋ยวเราออกหลังๆนะ ขับไปเรื่อยๆนะ พวกหน้าน่าจะชนกัน ผมอยู่หลังๆเลย รอผู้ ต่อให้เขาเลยอะ อย่าอยู่หน้าเลย เดี๋ยวมันก็บัมกันเองอะ เดี๋ยวน่าจะบัมกันเอง ไปให้ก่อนเลย แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆฮะ พวกข้างหน้ามันอาจจะชนกันยับ ผมว่า เห็นนะครับ ข้างหน้ามัน เดี๋ยวมันบัมมันก็ชนกันเองฮะ เราเน้นไปเรื่อยๆดีกว่า เน้นไปเรื่อยๆฮะ เห็นไหม เห็นไหม เริ่มชนกันเอง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวมันก็ตกกันเองนะ วิ่งไปฮะริมหาด เราต้องวิ่งทางที่ คลื่นไม่ค่อยโต้นะ ผมว่าน่าจะไวกว่า พอโต้คลื่นมันน่าจะสวยกว่า เพราะว่าเวลาวิ่งเลียบน้ำความเร็วมันจะดีนะฮะ
ดีนะคะ
หลุดไปละหนึ่งฮะเห็นไหม เราไปเรื่อยๆฮะชิวๆฮะข้างหลังก็เรื่อยๆเพราะข้างหน้าเราอะเดี๋ยวมันก็ไปตายข้างหน้า มันไปตันพวกหินแต่มันก็ชนกัน เราต้องขับแบบชาญฉลาดนะเพื่อเข้าที่หนึ่งนะ เทคนิคการขับเรือผมก็ค่อนข้างสูงนะ เห็นนะ ก็น่าจะมีประมาณหลายคันนะผมว่า ข้างหลังปล่อยฮะ เวลาเหินมันก็ ความเร็วตก คลื่นแรงมากครับท่านผู้ชม จีจ้าจัดจีจ้าจัด โอ้โหน้ำทะเลฟ้ามากนะ เดี๋ยวมันต้องเข้าซอกเล็กนะ เฮ้ยใครลอยมาไว้สัตว์ ลอยมาครับเนี่ย เออไปดีครับไปดี ขับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปรีบไปร้อนอะไรมากปล่อยให้คนอื่นเขาขับไปครับ ใครไว้อยู่ที่หนึ่งไหมอ่ะอยากไปตบกับบาลจริงๆ ของเร็วก็ประมาณ100 102ประมาณนี้ ผมดังนั้นผมก็ไม่ติดที่โหลครับตอนนี้ เหมือนจะต้องเข้าข้างหน้านะ โอ้โหน้ำมันก็พออยู่ คนน้ำมันเมื่อกี้20ขึ้นค่อนข้างแรงนะวันนี้ ล่วงไปแล้วหนึ่งนะ ล่วงไปแล้วหนึ่งล่วงไปแล้วหนึ่ง โอ้โหที่หนึ่งอยู่ไกลมากแต่เราต้องรีบ แซงละ อย่ามาชนครับอย่ามาชนโหเข้าป่าอเมซอนแล้วครับท่านผู้ชม เราจะไม่บัมนะไปเรื่อยๆ เอาเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยหลุดเฉย แข่งเรือดีๆหลุดครับ โธ่จบเลย จบแล้วแข่งดีก็หลุดออก โอ้เมื่อกี้นะมีการตกแมปนะฮะ ผมตรงเลยมัน ไอ้เหี้ยบวชมาเลย โอ้คนมาละต้องรีบเข้าบายต่อไปฮะ โอ้โหไอ้สัตว์เพลินเลยนะมึง เพลินเลยนะมึง เรือกูหายเลย คงต้องยอมแล้วนะฮะโอ้โหมีปัญหานะฮะ ขอเรืออย่าพังพอตอนนี้ขอเรืออย่าพังพอนะฮะ น่าจะขับได้ต่อนะฮะ ผมใส่หน้ากากขับต่อ ไปฮะ ลุยกันต่อนะฮะลุยกันต่อนะฮะ ไปเป็นเรื่องของแมปไปโอ้โห ผมคงไม่ได้ที่หนึ่งแล้วล่ะโอ้โห หลุดแมปไปนะฮะ ไม่รู้จะหลุดอีกหรือเปล่า ก็เสียดายนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ลุยกันต่อนะ วิ่งให้ถึงเส้นชัยก็พอนะ อาจจะต้องแบบหลายคนนะ โอ้ เข้าเส้นชัยก็พอนะไม่ต้องไปหวังที่หนึ่งแล้วอันนี้ เราแข่งเอาเสื้อขาวโอ้โห วิ่งในน้ำครับ วิ่งในน้ำวิ่งในน้ำเราก็แข่งเข้ามานะแข่งกับเขาก็พอละ เป็นไงนะ แข่งกับไอ้นั่นก็พอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแต่ดูเขาไอ้สัตว์ เฮ้ยเรือกูพังรอกูด้วยเรือ โอ้โห รอน้ำ โอ้โห ลุยต่อโอ้โหมัวแต่ดูวันนี้ฮะ มัวแต่ดูเขา ชนอีกแล้ววะ เดี๋ยวน่าจะไปเจอกันที่จุดบนเยอะอยู่ ตกแมปไปฮะ โอ้โห จอดทำอะไรกันวะ เรือพังเหรอ โอ้ยเรือระเบิดตายอะ จอดทำอะไรกันนาย
อย่าลงมานะอย่าลง
รอก่อนครับ
โอเคครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ได้
จะดูดน้ำมัน
เขาจอดกันทำไมครับเนี่ย
ถึงไหมเห็นแล้ว
น้ำมัน กันถึงแล้ว
โชคดี ไม่ถึง
เทียนใช่ป่ะ เทียนใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันได้มาทางน้ำตก
ทางนี้ได้เลย
ว้าว
เฮ้ย วิ่งกันเป็นแถบอะวิ่งกันเป็นแถบอะ
ทำไงดีวะพี่
นายเอาเรือเปล่าข้างหลัง ไปกันได้ไกลก็ได้ปะ น่าจะเข้าเส้นชัยแล้วมั้งเนี่ย
ได้มาอย่างดี
โอ้ผมตกแมปไปดิ เอาโดดไปเฉยเลย ปล่อยเขาไป น่าจะเข้าทางนู้นนะเดี๋ยวผมดูแมปแป๊บหนึ่งนะฮะ น่าจะต้องเข้าทางนี้แหละฮะ ต้องเข้าทางนี้ฮะ ผมเปิดแมปทิ้งไว้ก่อน โหลืมแมปไปนะฮะ รุยไปนะฮะต้องหวังไว้ที่หนึ่ง หวังให้มันถึงเส้นชัยก็พอตอนนี้ เดี๋ยวแวะดูกวางกันนะฮะโอ้โหกลางเขาอยู่กลางเขา โอ้โหกวางยังหนีครับ อาจจะเอามาคั่วกินซะหน่อยฮะ โอ้โหกวางหนีฮะกวางหนีฮะ ลงไปไล่เตะเดี๋ยวกวางเนี่ย อะไรเราก็ไม่เข้าเส้นชัยแน่นอนนะ ไปดูว่าใครที่รอดมั่ง ใครที่อยู่มั่ง <laughs> วิ่งกันเป็นแถบอะ ผมไล่เตะกวางเนี่ย โอ้โหมันไวมากฮะ กะจะลงไปไล่เตะ เรายังรอดเยอะเราต้องพยายามอย่าชนนะ โอ้โหเจนก แล้วถือว่ามาขับเรือเล่นแล้วกัน เอามาขับเรือเล่นแล้วกัน โอ้รับที่ไหนวะเนี่ย น่าจะออกเส้นชัยตรงนี้นะผมว่า เส้นชัยน่าจะอยู่ข้างหน้านะฮะ ก็รอดสะพานมานะน่าจะอยู่ข้างหน้านะ เส้นชัยนะ จุดอยู่ไหนฮะ อ๋อนี่น่าจะเป็นเส้นชัยนะ โอ้โหตกแมปไปนะเราไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวไปรับรางวัลปลอบใจกับท่านนายกนะ อ้าวรอดกับเขาด้วยเหรอ
ใช่น่ะที่สามน่ะสวยๆเลยน่ะ
โอ้เราตกแมปน่ะหลุดออกไปเลยน่ะ
มีว่ายน้ำไปเอาเจ็ตสกี ด้านนู้นใหม่น่ะตอนนั้นน่ะ
เราหลุดแมปน่ะ
ไม่หลุดเลยน่ะจังหวะเนี้ย
โอ้พลาดเลยน่ะไม่งั้นที่หนึ่งแล้วน่ะ
ใช่จังหวะเนี้ย
โอ้เสียดายเลยน่ะที่หนึ่งได้อะไรน่ะ
ที่หนึ่งได้70,000น่ะ
โอ้บางคนหลุดแมปก็เซ็งอะดิ
245ครับ 3,000
ตอนแรกนึกว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ ไม่งั้นผมที่สองแล้วน่ะ
โอ้ ไม่งั้นผมที่หนึ่งแล้วน่ะ
นู่นค่ะไป
ถ้าไม่หลุดแมปน่ะ
กางเกงนี่เลย
พลาดเลยน่ะ
พลาดเลยน่ะ หลุดออกเกมน่ะ
อย่าลัดคิวนะคะอย่าลัดคิวนะคะ
ไอโชค ต่อแถวยังน่ะ ต่อแถว
ได้ที่สามน่ะ
รับเลยแล้วใช่ปะ
30,000น่ะ
โอเค
ผมไม่ถึงไหน
ไปต่อแถวรับรางวัลนะ ได้ที่เท่าไหร่เนี่ยคุณป๊อปอัพ
มีใครแอบเข้ามาปะเนี่ย
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนแรกมานะ ตอนแรกมาถึงแล้ว
มีใคร
ตามแล้วแต่เขาบอกให้ไม่ซื้อก็วิ่งมาไง
ซื้อเลยนะ
ไม่เขาบอกให้วิ่งตอนหลัง
อ๋อ
ใช่เขาบอกให้วิ่งมาตอนหลังก็เลยไม่ทัน
หลุดแมปนะ
ขับมาถึงแล้ว
ปังเปล่า
มี
บอลหนึ่ง โอ้
ใครที่หนึ่งอ่ะ
ที่สงกรานต์น่ะ
อีเดนเหรอ
ไอเดนที่โกง
โมรถเหรอ
ตอนแรกผมก็ได้ที่สองน่ะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้น่ะ
คือตรงนั้นไฟไหม้ทุกคน บ้านตัว
วนมาเอาใหม่ได้ป่าวะ วนมาเอาใหม่ เดี๋ยวลองดูเปลี่ยนนายกเนี่ย
อย่าดันกันอย่าดันกันทีละคน
ไม่หนู
โอเคต่อแถวเป็นระเบียบมากนะ
ไม่ตอบลุงวะ
ตรงเป๊ะเลย
ใครเลยผมอะไม่แจกนะ
นี่ใครอ่ะนี่พี่เซนเหรอ
โอเค
คนไหนพี่เซนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมเกรียนกัน เดี๋ยวผมเกรียนผมเป็นอีกคนเดียว ดูดิว่าจะได้ไหม รออีกลูกที่อีกลูกนี่เขาจะอยู่ ต้องถอดหน้ากากออกนะฮะ เขาจำได้ ขอเกรียนกาชาปองหน่อยละกัน
คนนี้เหรอ
เป็นกัญชา
ตัวเล็กเหรอ
เกรียนกาชาปองอะ เกรียนกาชาปองกันนะ
อะไร
ต่อแถวไป ยังไม่เคยได้เลยครับผมเพิ่งมาต่อนะ
น้องอะไรเนี่ย
เกรียนกาชา
ตัวเล็กกับตัวน้อยนะ
โอ้ถึงคนสุดท้ายอ่ะโอ้เลยได้ที่หลังเขา
โอเคโอเค ชื่อบิลลี่นะ
สองลูกไม่พอนะขอต่ออีกลูกละกัน
ได้
แล้วพี่สาวไปไหน
มันสนุกกว่า ย้อนหลัง
พี่สาวไปไหนพี่สาวหายไปแล้ว
ใช่ย้ายมันรับไปก่อนย้อนหลังมัน
ใช่
รอไปฮะรออ๋อ
อะไรนะใครเรียกบิลลี่เนี่ย
ผมต้องปิดหน้าไว้แล้วเขาจำได้
บิลลี่ไม่ใช่บิลลาดิน
ปิดหน้าไว้เลยโป๊ก
ว่าไงนะคุณวิทย์
ไอ้เหี้ยถอดออกพี่
ยังไม่ได้อะไร นั่นน่ะกางเกงชมพูนั่นน่ะ ต่อแถว
เอาต่อเลยลักไก่ เออลักไก่แล้วแหละ ใบเหลืองไว้แล้วกู ตดแม่งให้ดมเลย ตดให้มันดมเลย
ระวังโดนไฟนะคะ
ตดให้ดม
จะติดได้แล้ววิ่งเอาอีกเหรอ
พี่เซน
เปล่าครับเปล่ายังไม่
พี่เซน
ออกหมดตัวเลยนะบอกไว้ก่อน
เลขอะไรเลขอะไร
ของออกหมดตัวเลยนะ
ซ้ำก็เลยย้อนหลัง
ไม่เป็นไรโกโปไว้มีไว้ดู
อยากได้ลูกละสองลูกอ่ะ กองหน้าคิดว่า
ใครมาใส่ชุดไอ้นี่
แค่โอ้ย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 
ไอ้เรา รับได้เหรอ
ใส่ชุด
พี่ไผ่
ปืนจริงหรือเปล่าไง
ตายจริงๆบอกให้
ปืนจริงปืนปลอมอุ้ยใครโดนใครไป
ลูกกระสุนยางกระสุนยางน่ะกระสุนยาง
นาย
คุณหมอเอา
รับไปกี่รอบอะ
อะไรนะ
นายรับไปกี่รอบอะ
รอบเดียว
ใช่เหรอ โชคไปรับกี่รอบอะ
ชุดนอนอีกแล้วนะ
ใส่ชุดให้ทำไมอ่ะ
โชคไปรับกี่ชุดไปรับกี่อันนะ
สองอันอ่ะ
อ๋อต่อรับอีกได้ปะรอบหนึ่ง
ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวเขาเช็คน่ะ
อ๋อโอเคกะจะเกลียนเลย โอเคเดี๋ยวเปิดเลยนะว่าจะได้อะไร
ใครมาใส่ชุดนอนให้เนี่ย
ดูดิ ว่าจะได้อะไรนะ
ใครก็ได้คุณหมอไอ้คุณหมอเนี่ย
รถมาดิ
ได้ของคุยทั้งนั้นเลย
อ๋อบูปินเนี่ยต้องการอยู่พอดีเดี๋ยวเปิด
ไม่ได้อยากใส่ชุดนอน
อะไรฮะ
ดิจิเตอร์ กดได้
โอ้เหล็กกะโหลกเอามาทำไมครับ
หายนะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคฮะเดี๋ยวไว้แค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะการแข่งเรือ